ล็อต2มาแล้วครับรอกหยดน้ำ G-Max รุ่นกัปตันใหม่ๆสดๆเลยนะครับยอดสั่งซื้อล็อตแรกถล่มทลายเลยขายจนของเกลี้ยงภายใน1อาทิตย์นี่เพิ่งเข้ามานี่อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับแขนหมุนเป็นทรงโค้งนะครับเป็นคาร์บอนเคฟล่าเลยนะครับ Star Drag ก้านตรงนะครับแต่ทรงโค้งทำให้ยาวขึ้นกว่าเดิมปรับปรุงตรงลายไกด์คอนน้อยมากครับทำให้การเย่อหรือการอัดปลาใหญ่เนี่ย smooth เนียนนะครับเนี่ยไม่มีแทบไม่มีขยับถือว่าขยับน้อยนะครับอันนี้คือข้อดีของ G-Max ซึ่งเขามีจุดอ่อนตรงไหนเขาก็ปรับปรุงขึ้นมาทำให้ความสมบูรณ์แบบของรอก G-Max กัปตันล็อต2นี่มาถือว่าครบเครื่องอลังการ ครับเดี๋ยวผมขอขยายความนะครับสำหรับนักตกปลาทั่วไปนะครับที่ยังไม่เคยเห็นรอก G-Max รุ่นกัปตันเนี่ยนะครับรอกหยดน้ำตัวนี้ในคลิปก่อนเนี่ยผมได้ทำการรีวิวผ่ารอกตัวนี้ไปแล้วนะครับว่าข้างในมันดีมันหรูมันอลังการยังไงนะครับผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังว่าข้อดีของรอกตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับที่สำคัญที่สุดลูกปืนเป็นลูกปืน 11+1 และเป็นลูกปืนแต่เลทเกรด A เลยนะครับทำให้รอกตัวนี้หมุนลื่น smooth มากซึ่งจริงๆในรอกหยดน้ำทั่วไปเนี่ยลูกปืนให้มาแค่ 5-6 ตลับเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วแต่ตัวนี้ให้มาถึง 11+1 ซึ่งจริงๆในรอกหยดน้ำทั่วไปไม่มีเยอะขนาดนี้ตัวนี้ถือว่าสุดคุ้มแล้วต่อไปก็เป็นแขนหมุนแขนหมุนเป็นทรงโค้งนะครับเป็นคาร์บอนเคฟล่าเลยนะครับซึ่งคาร์บอนเคฟล่าเนี่ยสวยน้ำหนักจะค่อนข้างเบาพร้อมด้วย knob แต่งเป็นเอกลักษณ์ของ G-Max เลยนะครับสวยสีดำทองนะครับมีลูกปืนหัวท้ายข้างละ2ลูกนะครับมันทำให้การอัดปลาการหมุนนี่ smooth และอัดปลาได้ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ให้มาก็คือ Star Drag เห็นไหมครับแตกต่างจากล็อตที่1อย่างไรนะครับซึ่งในล็อตแรก Star Drag จะเล็กสั้นและก็องศาเอียงนะครับแต่ตัวนี้ทำเป็น Star Drag ก้านตรงนะครับแต่ทรงโค้งทำให้ยาวขึ้นกว่าเดิมเวลา jerk มือเดียวอย่างเงี้ยฮะสบายเห็นไหมครับ jerk มือเดียวเนี่ยเราจับรอกเราสามารถ jerk มือเดียวได้เลยที่ Star Drag เห็นไหมครับแล้วก็เป็นเคฟล่าเหมือนกันเห็นไหมครับเป็นเคฟล่าโลโก้ก็เพิ่มขนาดขึ้นมาให้ใหญ่ขึ้นดูสวยงามแล้วก็มีลายไกด์รุ่นแรกอาจจะค่อนข้างคอนอันนี้ปรับปรุงมาแล้วนะครับรุ่นนี้คอนน้อยมากครับทำให้การเย่อหรือการอัดปลาใหญ่เนี่ย smooth เนียนนะครับเนี่ยไม่มีแทบไม่มีขยับถือว่าขยับน้อยนะครับอันนี้คือข้อดีของ G-Max ซึ่งเขามีจุดอ่อนตรงไหนเขาก็ปรับปรุงขึ้นมาทำให้ความสมบูรณ์แบบของรอก G-Max กัปตันล็อต2นี่มาถือว่าครบเครื่องอลังการย้ำอีกนิดนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดผมคาดว่ารอกตัวนี้นะครับถ้าผมลงคลิปไปเมื่อไหร่นะครับภายใน 1-2 อาทิตย์สินค้าหมดแน่นอนครับถ้าไงก็ทักมาสั่งซื้อได้เลยนะครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ